กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อย่างที่เห็นแล้วครับก็ THOD SMONG KON DU นะครับก็คือช่องนี้แหละ <laughs> นะครับก็จะเป็นช่องโง่ๆนะครับเพิ่งเปิดช่องนี้เลยก็ผมจะมีช่องอื่นนะจะเป็นช่องเล่นเกมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นี่เลยนี่นะเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับคำหยาบเยอะๆหน่อยก็เหมือนช่องนี้แหละที่ช่องนี้ก็ <laughs> จะมีคำหยาบเหมือนกันนะพูดผิดๆถูกๆครับอย่าใส่ใจเลยถ้าถามว่าวันนี้ผมจะมาไปแบบว่าเปิดคลิปนี้เอ้ยอะไรวะ เปิดคลิปแรกของช่องก็คือจะทำคลิปอะไรเลยครับก็คือนี่ผมไปซื้ออันนี้มาครับผม นี่ครับคุณผู้ชมรู้ไหมว่าผมแบบว่าไม่เคยเห็นไม่เคยกินแล้วเว้ยนั่นก็คือ ครับเนี่ยมาม่าแกงเขียวหวานไก่นะครับผมนี่คือผมไม่เคยกินว่าคือกูไปอยู่ในโลกไหนมาวะคือแบบไม่รู้ว่ามันมีอ่ะ มาม่าแกงเขียวหวานไก่คือกล้องมันกลับด้านนี่ไวสัตว์ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เนี่ยมันเป็นมาม่าแกงเขียวหวานไก่นะก็ยังไม่เคยกินนะครับโอเคก็ จะมาลองกินนะครับถือว่าเป็นการ สวัสดีเปิดคลิปนะครับถ้าถามว่าผมเป็นใครเหรอครับก็ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะครับฉันรัก ฉันหิวเป็นเนี่ยกูจะกินนี่แหละ <laughs> ก็จะได้ศึกษากันเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปต้มเจ้านี่ก่อนนะครับผมอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับผมกล้องกลับด้านก็อย่าถือสากันนะโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาไปต้มมาม่านี่ก่อนนะครับโอเคเจอกันแป๊บนึง โอเคครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้ไปทำการนะครับต้มเจ้ามาม่ามาแล้วนะครับซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะโอ้ยเหี้ยมืดว่ะ เห็นไหมเนี่ยจะเห็นไหมอะ มันจะออกเป็นน้ำเขียวๆเลยนะเนี่ยมันจะออกเป็นน้ำเขียวๆเลยครับมันเห็นนิดนึงนะกล้องเนี่ย เนี่ยเป็นน้ำออกเขียวๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันอีกสักแป๊บนะครับดูเหมือนว่าเส้นมันจะยังแข็งๆอยู่ปะเนี่ย ต้องดูแป๊บนึงนะเส้นแข็งๆอยู่นะครับแข็งอยู่ว่ะโอเคระหว่างนั้นเราก็จะมาอ่านส่วนผสมอะไรรอแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกเลยก็คือเห็นเลยนะ แป้งสาลี 61.83% โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ยก็คือเส้นแป้งเนี่ยเส้นมาม่าเนี่ย น้ำมันปาล์ม 12.50% น้ำมันแกงเขียวหวาน 5.45% นะครับ 5.45% น้ำตาล 4.33% นะครับแล้วก็เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน 3.43% นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายผงเนื้อไก่เหรอฮะผงเนื้อไก่ 0.02% ฮะ 0.02% ผงเนื้อไก่ ไอ้เหี้ยกูจะได้ มันจะมีรสชาติไก่ให้กูไหมเนี่ย <laughs> มึงน้อยเกินไปอะ 0.02% มันน้อยมากอะเนี่ย 0.02% ท่านผู้ชมอาจจะงงๆหน่อยครับเพราะกล้องมันกลับด้านนะครับ <laughs> แล้วก็วิธีการปรุงนะครับนำบะหมี่และเครื่องปรุงเทใส่ชามน้ำเดือดที่300มิลลิลิตรปิดชามไว้3นาทีแล้วกูจะต้องแดกแห้งๆมาเลยเหี้ย ก็คือเป็นแกงเขียวหวานมันต้องมีน้ำป่ะแต่ถ้ากินแห้งๆมันไม่ได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนที่ผมกินตอนมัน เดี๋ยวตัดภาพไปที่ <laughs> เดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนที่ผมเริ่มชิมเจ้ามาม่าอันนี้เลยนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับไปเลยเอาล่ะครับท่านผู้ชมครับต่อมาก็ถึงวินาทีที่ไฮไลท์แล้วนะครับที่ผมจะชิมเจ้า มาม่าแกงเขียวหวานไก่นะครับเห็นไหมเป็นสีเขียวเนี่ยเส้นพร้อมทานแล้วนะครับเนี่ยโอเคเห็นเนาะเห็นเนาะโอเคเจ๋งเป้งนะครับโอเคเดี๋ยวขยับไมค์ก่อน เนี่ยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะรสชาติมารีวิวงี้เลยครับไม่เคยกินจริงๆนะเว้ยคือแบบกูไปอยู่ไหนมานี่แหละเพิ่งเคยเห็นอาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยแบบใส่ใจอย่างเงี้ยครับผม ก็ลองดูเดี๋ยวพันก่อนนี่ครับท่านผู้ชมครับเส้นเขียวมาเลยเขียวขจีเนี่ยโอเคมาผมมาทานกันเลยครับลองอ่ะ เดี๋ยวขออีกทีครับท่านผู้ชม มันใหม่อยู่มันใหม่อยู่ขออีกคำหนึ่งแบบว่าเผื่อลิ้นมันด้านๆอย่างเงี้ยมันต้องปรับสภาพกับรสชาติเงี้ย <laughs> รอเล่นนะครับ พูดไปเลยแหละ มาลอง รสชาติมันแบบ มันมีความแกงเขียวหวานแต่ว่ามันจะไม่เหมือนแกงเขียวหวานเท่าไหร่ ยังไงวะ มันเป็นยังไงอ่ะรสชาติไก่ก็ไม่มีอย่างที่ผมบอกจริงๆด้วย <laughs> น้อยเกินนะครับ 0.02% น่ะมันจะไปมีอะไรล่ะได้กลิ่นแต่แบบว่ารสชาติแบบมีแต่ผักอ่ะแกงเขียวหวานอ่ะแต่มันก็ไม่ได้แกงเขียวหวานจ๋าดูดิมันจะดูจืดๆไปหน่อยปะผมไม่รู้นะอันนี้รีวิวตามที่ผมชิมจริงๆก็เนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรหรอก <laughs> คือมาทำคลิปเล่นเฉยๆนะครับก็มากันเลยนะครับมากินอีก มันเผ็ดนะท่านผู้ชมนะ มันเผ็ดเครื่องแกงอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ออกรสชาติแกงเขียวหวานเท่าไหร่แต่มันก็ออกอยู่อ่ะแต่ มันจะเหมือน คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมอันนี้เป็นเส้นทางเนาะแขนผมเป็นเส้นทางเส้นตรงของแกงเขียวหวานแต่ว่ามันจะมีความแบบว่า แตกหน่อออกไปเป็นรสชาติอื่นอ่ะแบบเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นเว้ยหรือว่าผมต้องหาอะไรมาปรุงเพิ่มปะโอเคเดี๋ยวผมขอไปเอาอะไรบางอย่างก่อนนะครับซึ่งมาปรุงเพิ่มเนาะโอเคแป๊บนึง รู้ไหมครับท่านผู้ชมครับว่าผมไปเอาอะไรมา ไปเอา ไข่มานะครับคือกูไปขโมยแม่กูมา ขโมยจากตู้เย็นครับโอเคเดี๋ยวเราไปตอกใส่กันเลยนะครับว่ามันจะเพิ่มรสชาติอะไรไหมหรือว่ามันจะเสียรสชาติของแกงเขียวหวานไปไหมนะครับผมไม่รู้นะเดี๋ยวก็ต้อง ไปตอกไข่ใส่ก่อนแล้วก็ใส่น้ำร้อนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะดิบกูจะแดกไม่ได้ครับโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึง เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็ไปทำการ ตอกไข่ใส่มาแล้วนะครับไม่รู้เห็นไหมมันไม่ได้ว่าน้ำมันเยอะมันให้ดูในกล้องไม่ได้นะเนี่ยแต่ที่แน่ผมใส่ไข่มาแล้วนะโอเค ก็เดี๋ยวจะมาลองทานกันนะคือผมตีไข่ให้มันแบบไข่ดงไข่แดงอะไรผสมกับ ในตัวของมาม่าหมดเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทำลายรสชาติอะไรหมดไหมนะเนี่ย เห็นไข่ไหมไม่เห็นว่ะ <laughs> มันไข่ฟองเดียวอ่ะเนี่ยมันจะเห็นเหลืองๆไหมเนี่ยอันนี้คือไข่นะครับเหลืองๆเนี่ยเนี่ยคือผสมปนไปกับน้ำกับเส้นมาม่าไปแล้วหมดแล้วนะครับโอเคก็มาลองทานกันนะครับว่ารสชาติของ แกงเขียวหวานไก่นั้นมันจะยังอยู่ดีไหมเพราะว่าผมใส่ไข่ไปตั้งลูกหนึ่งเนาะ ก็มาลองทานกันนะครับนี่เลยนี่เลยรสชาติสีมันก็ออกเหลืองๆไปแล้วนะมันจะไม่ค่อยเขียวแล้วครับมาลองทานกัน จริงด้วยว่ะรสชาติที่แบบรสชาติจัดๆของเครื่องเทศเมื่อกี้มันหายไปเว้ยมันจะหายไป 50% เลยอ่ะพอใส่ไข่ลงไปแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบไข่มันไปทำให้จางลงเหรอไม่ใช่มั้งหรือว่าผมเติมน้ำเพิ่มผมก็ไม่รู้ว่ะแต่ที่แน่ๆรสชาติมันหายไปนะครับแล้วก็สีนี่ก็คือซีดเจียวมาเลยนะครับอีกที ใช่รสชาติหายไปครับรสชาติของเครื่องเทศจะหายไปเยอะมาก 50% ได้เลยเพราะว่าไข่หรือน้ำที่ผมใส่ลงไปเพิ่มเนี่ยเหมือนมันจะแบบกระจายตัวไปเพิ่มเงี้ยมันทำให้จางลงนะครับโอเครสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยครับอร่อยรสชาติอร่อยนะแต่ว่าผมไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสชาติแบบของไก่เลยนะจริงๆไม่ได้รสชาติของไก่เลยครับเพราะว่ามันใส่มาน้อยมากมันแค่ 0.02% เองนะครับแล้วก็มันเป็นผงเนื้อไก่นะครับเนี่ยที่อันนี้ก็โอเคก็มาม่าแกงเขียวหวานไก่นะครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยกล้องสลับกันนะเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับกูถามว่าเห็นไหมเนี่ย <laughs> กูรอเล่นนะครับโอเคซะ เนี่ยมาม่าแกงเขียวหวานไก่นะครับโอเครสชาติสำหรับผมถือว่าผ่านนะแต่ว่ามันแค่นิดนึงนิดนึงจริงๆที่แบบว่าจะไม่เหมือนแกงเขียวหวานไก่นะครับเพราะว่าไม่มีรสชาติไก่กับรสชาติของน้ำแกงเขียวหวานเนี่ยมันจะแตกต่างออกไปนิดนึงจริงๆนิดเดียวครับนิดเดียวก็โอเคถือว่าอร่อยใช้ได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับถือว่าสนุกอยู่นะ ก็มานั่งรีวิวอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยววันหน้าคลิปหน้าอะไรต่างๆนานาผมจะทำแบบกินอะไรเรื่อยเปื่อยให้ดูอีกนะครับอาจจะเป็นอาหารแบบพิสดารบ้างอะไรเงี้ยครับก็คือวิถีชีวิตบ้านนอกอ่ะ <laughs> ก็มารอดูกันได้นะครับโอเคผมจะให้แบบ entertain ท่านผู้ชมด้วยนะครับพูดผิดอะลิ้นพันกันนะ รีบพูดไปหน่อยโอเคก็วันนี้ก็แกงเขียวหวานไก่อร่อยนะครับอร่อยแต่ว่าขาดไปนิดนึงส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวโอเคแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปในวันข้างหน้าให้ท่านผู้ชมได้แบบเสพติดกันต่อไปนะครับเชิญเสพติดกันไปทำอะไรครับพวก <laughs> ก็จะได้สนุกกันไปนะครับเผื่อใครเครียด THOD SMONG KON DU นะครับช่องนี้แหละจำไว้โอเคขอบคุณครับที่อุตส่าห์รับชมนะครับโอเคบ๊ายบาย ส่งจุ๊บจุ๊บ พวกมึงไม่จุ๊บหรอกกูจุ๊บเองไงบาย